สวัสดีครับ Honda Day สาม Thailand ครับ by Moti Oil นะครับ
วันนี้มาเยือนสายเหลืองแห่ง
อ่า
วัชรพล
อะไรเขาเรียกว่าพุ่งอะไรนะพุ่งเหลา
ตะพูนพุ่งเหลาสาวกรีดนมขมิบจิ๋มขมบอะไรพวกนี้ใช่ไหมโอเค
อ่า ผมนึกว่าคือตอนเนี้ยเอ่ยชื่อปุ๊บตะพูนเนี่ยนะ
คือต้องมาเนี่ยเพราะอะไรป่ะเพราะมันโมโหมาเลยทำคลิปเอง ผมเลยต้องมาเองวันนี้มา
เดี๋ยวมีอะไรเดี๋ยวค่อยไปเจอกับไอ้ไอ้พูนพุ่งเหลาเลยนี่แหละเขาว่ากันเดี๋ยวเราตามเขาเข้าไปเลยดีกว่านะ
อาเทไปไปดู
มาไป โอเค
พูน
บนเว้ย
พูน
บนอยู่ว่าเอา
เมียอยู่วะพูน
เฮ้ยไอ้ยูมาหามันหรือหาเมียมันวะ
ผมเป็นแฟนคลับเมียเขาผมดูเมียเขาอยู่
เอาโอเค กูตามคลิปตลอด
แฟนเขาน่ารักพูน
อ้าวว่าไงพี่ <laughs> พี่สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณ
ครับสวัสดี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 ครับผมภูลสันยิ้มเป็นสุขครับหรืออู่ตะพูลั่นทุ่งพุ่งเหลาสาวกรีด
วันนี้เรามาเจอน้องพูน
ครับผม
วันนี้มาดู The Best of เครื่องพันห้า
แอล สิบห้านะ
อาร์ สิบห้าเขาแจ๋วมาก
โอเค
เขาพร้อมที่จะเจอใครกันแล้วแต่ในครั้งเดนแอร์สิบห้านี่เขาพร้อมหมดเจอได้หมด
ครับแต่ใจอยากเจอ จี เค ครับ จีเค
ใจอยากจะ
จี เค ที่เร็วสุดในประเทศไทยตอนนี้ครับผมอยากเจอครับผม
พี่จะ ใครเอ่ยแต่พี่จะไม่บอกว่าอยู่แถวเลียบทางด่วนดีกว่านะแถวเกษตรนวมินทร์หรือเปล่า
ไม่คือ คือมีอะไรอัดอั้นในใจคือบอกกันไปเลยนะในงานนี้เลยนะ
ครับ ต่อต่อไป จี เค จะไม่เหงาอีกแล้วครับเพราะจะมีผมเป็นเพื่อนนะครับ
อ๋อ
อ่า
อ่า
ไอไอไอตัวปากหมาเนี่ยอยู่แถวเกษตรนวมินทร์เนี่ย
เฮ้ย
ไอ
ไอ้บ้า
เราจะไปบอกว่าเป็นไอ้นัทดีกว่าเราต้องพูดไม่ต้องพูดชื่อเป็นไอ้นัทดีกว่า
ไม่ได้ เฮ้ยไม่โทษ
ครับเดี๋ยวไงเราก็ไปดูตัวแรงของอู่ตะพูนนะกันว่ามีทีเด็ดคันไหนมีอะไรเป็นพิเศษกว่าคันอื่นไหมมีอะไรที่จะมาล้มช้างใน จี เค อย่างที่เขาเอ่ยอ้างไว้เดี๋ยวเราไปดูกันครับผมแต่ถามพูนว่า
ไม่คืออยาก ว่าอยาก
ยังไงเราเริ่มจะชอบรถยนต์มาจากจุดไหนเราเรียนหนังสือมาเราเรียนมาทางนี้หรือว่าอยู่ดีเรามาจากจุดนี้ได้ไงให้คุณเล่าหน่อย
เริ่มต้นเริ่มเริ่มต้นเป็นมาจากไหนบ้าง
ก็ก็เรียน เรียนช่างยนต์เหมือนเหมือนที่วัยรุ่นทุกคนอยากเรียนนะพี่มันถูกดีวีโออะไรเงี้ยนะ
อ่า อืม
ซื้อมาลองเล่นลองทำดู
อืม
ก็เลยเนี่ยแหละมาถึงทุกวันนี้พี่งงๆกันอยู่เหมือนกันนะพี่
เรารู้ว่ามีอู่อยู่อู่นึงเนี่ยที่ ที่สามารถเปลี่ยนเกียร์ได้ภายในวันเดียว พี่จำได้ว่าจากเกียร์ออโต้เป็นเกียร์ธรรมดาใช่ไหมใช่พูนใช่ไหม
ครับใช่ครับเครื่องก็ได้
อู่เก่าพูนเนี่ยอยู่ที่อยู่ที่
ตั้งตั้งแต่พีพีกาลาดแล้วพี่
อ่าใช่ใช่
ใช่
พี่อยากให้พูนพูดถึงเสน่ห์ของเครื่อง L หน่อย
มัน มันเป็นเครื่องบล็อกเล็กที่สามารถ เรียกแรงมาได้เยอะ
อืม
และอีกอย่างพี่
อืมอืม
มันมีสี่ลิ้นพี่
อ่า
อ่า
แบบไหน
โชว์ลิ้นนิดนึงโชว์ลิ้นโชว์ลิ้นหน่อยปีนี้เอาเลยปีนี้กี่คัน
ว่า อ่า
ปีนี้นะผมผมว่าคือผมมีแต่เครื่อง
อืม
L นะฮะเครื่อง L ผมก็มีตั้งแต่พันสอง
อ่า
เอ็น เอ พันห้า เอ็น เอ พันห้า Open Turbo Street คือแข่งในสนามเนี่ยมันเฟี้ยวพี่มันได้ถ้วยถึงถึงครั้งแรกเหมือนครั้งแรกที่ผมไป
อ่า
เขารถเขาวิ่งกันอยู่สิบหกศูนย์ผมขับยี่สิบศูนย์ผมก็กลับบ้านมันก็
อ่าทุกคนมีจุดเริ่มต้น
ใช่ครับบางทีเราหาจุดเริ่มต้นต้นของมันไม่เจอไงพี่วันหนึ่งถ้าพยายามถ้าแบบหมดเยอะๆอย่างเงี้ยมันก็จะมันก็จะมาแบบเนี้ยพี่มันก็หมดอยู่อย่างเงี้ยแหละ
ทุกคนมีจุดเริ่มต้น
โอเค
ฮะใช่ฮะใช่ฮะพูดถึงฮะ
แนะนำรถหน่อยพูนว่า
แนะนำรถนะฮะ
มีทีเด็ดคันไหนบ้าง
อย่างคันนี้เป็นของเสี่ยต้นสนครับเด็กเอ่อเสี่ยเราเพิ่มเพิ่มสิ่งนี่แหละครับเป็นวัยรุ่นคนหนึ่งครับที่ชอบรถ
อ่ะ อ่า
แต่ไม่ขับ ครับเขาไม่เขาไม่ขับเขารถ
อืม แล้วแล้วแล้วใครขับอ่ะถ้าไปขับมันจะวิ่งไงวะเนี่ย
<laughs> ก็มีมีมีตัวตัวขี่อีกคนนึงครับ
อ๋อครับผม
นี่นี่ตัวขี่เขาพี่
นี่ตัวขี่ครับตัวขี่เขาอยู่โน่นครับ
เรื่องตัวขี่เขา
คาดหวังไว้เวลาไว้สักเท่าไหร่เนี่ย
คันนี้เมื่อสนามไปแล้วสิบสามจุดสองนี่ศูนย์ศูนย์
อืม สิบสามจุดสองศูนย์นะใช่ไหม
ครับคันนี้สิบสามสองศูนย์
คันนี้เนี่ย มันมีทีเด็ดอะไรกว่าเขา
คันนี้กล่องกล่องอ่ากล่อง จี ที Pro Resti ครับ
ใครจูนอันนี้ใครจูน
อ่าจานดี้จูนครับ
อ่า
ครับผมคันนี้จานดี้จูน
แรงม้าสุทธิอยู่ที่
สองร้อยเจ็ดสิบครับ
โอ้
โอ้โห
ครับ
นี่น้ำมันอะไรแล้วครับเนี่ย
แอลกอฮอล์ครับวิ่ง
อ๋อ
เยอะมากนะ
แอลกอฮอล์ครับ
นี่คือนี่คือว่าคือเต็งเลยใช่ไหมคันนี้ต้นหัวหัวเลยไหม
ก็ก็ไม่ได้เต็งครับแต่ก็ไม่ได้กลัวใครครับ
อ่าไม่ได้กลัวใครนะ
ครับไม่ได้กลัวใครใช่ครับ
อ่าแล้วมีคันไหนแนะนำอีกสัก
คันนี้ครับ
อ่า
คันคันนี้จะเป็น
อ่ะเรามาดูกัน
เป็น Jazz จี เค ที่ผมถ้าใครติดตาม Facebook ผมก็จะรู้ว่าไอ้คันเนี้ยมันคือรถ รถรถกิโลละสี่บาทครับ
เขาเรียกจิ๊กซอว์เปล่าวะ
ใช่ครับรถจิ๊กซอว์ครับคันนี้รถจิ๊กซอว์ครับ
อ๋อจิ๊กซอว์
เพิ่งต่อเสร็จเครื่องใหม่อะไรใหม่หมด
อืม
คันนี้เครื่องเป็นพันห้า
พันห้าเต็มตัวครับ
แต่ว่าคือเหมือนกันไหมกับคันนู้น
ไม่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 เหมือนครับเครื่องไม่เหมือนกันเลยครับ
คันนี้จะเป็นจะน้อยกว่าหรือว่าอย่าง
คันนี้จะจะเยอะกว่าครับ
อ๋อคันนี้เยอะกว่า
เยอะกว่าครับ
ไม่คือกูเห็นท่อมันใหญ่กว่าเปล่าวะ
ใช่ครับท่อใหญ่กว่าคันนี้ทาง อี ซี ยู Shop Thailand เป็นสปอนเซอร์ให้ทั้งคันครับ
ฝากกล่อง อี ซี ยู Shop นะครับกล่องดีในคนไทยก็เป็นสปอนเซอร์ของงาน Honda Day สามเราด้วยครั้งนี้ด้วยฝาก
อืม
อี ซี ยู Shop ไปด้วยครับกล่องคนไทยแบรนด์คนไทย แล้วก็ไปดูคันอื่นมีคันอื่นไหม
ก็มีอีกคันหนึ่งซึ่งเป็นคู่แฝดกับต้นสนก็คือคันนี้เป็นคันของผมเอง
อ่ะ
คันนี้เป็นของคูณนะ
เป็นของผมเองครับคันนี้เป็นของผมเองเลย
อันนี้เป็นเครื่องเท่าไหร่เลย
คันนี้เป็นเครื่องพันสองเหมือนกันครับ
คันนี้มี cam
โมเต็มครับ
เคมเคิม
ทุกอย่างเต็มหมด
อันนี้เป็น cam อะไรผมถามนิดนึงได้ไหมพี่ถามนิดนึง
แคมเบิร์ดครับ
cam พี่เบิร์ดนะคือพี่เบิร์ดเนี่ยเขาจะมี
ใช่ครับแคมเบิร์ด
cam แบบหนึ่งสองสามใช่ไหม
ใช่ครับ
คันนี้คือคันแรกของคุณใช่ไหม
คันนี้คันคันที่ที่ผมเกิดกับคันนี้พี่
สร้างชื่อคันนี้เลยว่างั้นเถอะ
ใช่ครับคันนี้นะครับ
อืม
ครับผม
เดี๋ยวมีอีกคันหนึ่งผมถือว่าเขาเพิ่งจะลองเริ่มทำเทอร์โบ แล้วก็เขาก็ทำแรงม้าได้เยอะด้วยเขาก็เป็นรถที่เป็นรถ street แต่ว่าแรงม้าเนี่ยก็สี่ร้อย up เป็นพูนเพิ่งลองทำดูใช่ไหมอ่าเดี๋ยวลองให้พูนไปแนะนำรถคันนั้นหน่อย
คันนี้เป็นแจ๊สครับเป็นรถ street นะครับรถ
อ่า
รถบ้านครับก็เริ่มเริ่มลองลองลองทำอยู่ครับอนาคตอาจจะเป็นเป็นรถแข่งเต็มตัวคือตอนนี้เริ่มลองเริ่มจับทางอยู่ครับพี่
ตอนนี้ก็เป็นลูกก้าน
ครับเอ่อ ลูกก้านสั่งที่แม็กหมดเลยครับ
อ่าคันนี้เป็นปลอกคือรถเทอร์โบเนี่ยมันจะมีปัญหาเรื่องปลอกว่าปลอกทนไม่ทนอันนี้คือยังยังเป็นปลอก
แม็กหมดเลย ครับ
stand
ยังเป็นปลอกเดิมอยู่ครับ
อ่ายังเป็นปลอก standard อยู่
ใช่ครับเป็นไซส์เดิมอยู่ครับ
อ๋อ
แต่ก็แต่ก็มาได้นะพี่แต่ยังเอาลงไม่ได้แค่นั้นแหละพี่ปัญหา
อ่า แรงม้าอยู่ที่ตอนนี้
สี่ร้อยห้าสิบพี่มันเยอะไป
ถือว่าเยอะนะ
วิ่งไม่ได้ มันวิ่งไม่ได้พี่
อ่าคันนี้มีรุ่นนี่คันนี้มีรุ่น
มีรุ่น street ครับจะลองวิ่งดูครับ
อ่า street เทอร์โบกับ Open พันห้าเทอร์โบ
ครับ
ที่พูดวิ่งได้ก็มาดูว่าเขาเนี่ยโด่งดังมาจาก เอ็น เอ แล้วแล้วมาลองดูดิว่าเทอร์โบเนี่ย
ครับผม
ลองมาดูว่าเทอร์โบเนี่ยน้องเขาจะ
ต้องลองพี่
ไปได้สุดแกต้องลองดู
ต้องลองฮะต้องลอง
ฝากเชียร์อู่ตะปูนด้วยครับ
ครับ
ฝาก ให้น้องเชิญชวนพี่น้องหน่อยว่างาน Honda Day นี้ยังไงให้มาวิ่ง
ผมว่างาน Honda Day เนี่ยมันก็คืองานของ วัยรุ่นหรือสาวกที่ที่แบบว่า
ที่ข้าง
มีใจที่คลั่งที่บ้าเลือด Honda
อืม
ไม่ว่าจะเป็น แอ ล บี อะไรอะไร K ทั้งหลายแหล่ ผมผมว่า ถ้าผมหรือว่ารุ่นน้องเป็นคนที่รักรถนะผมว่างานนี้ ไม่ควรพลาดนะฮะเป็นเป็นงานแทบจะเรียกว่างานระดับโลก
Of the world
Of the world of the world
คนเรา ต้องมีความฝันและถึงจะไปถึงจุดๆนั้น
ใช่ครับ
โอ้ย
ใช่ครับใช่ครับ
สุดท้ายนี้ผมอยากจะให้ภูลฝากอะไรถึงใครหรือมีความในใจกับใครที่เขาฝากสารมาถึงก่อนหน้านี้ให้ภูลลองพูดหน่อย
มองไปเลยในงานนี้
ผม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 ฝากฝากถึงอ่าคลิปวิดีโอแรกๆนะที่ที่มีการถ่ายขึ้นมาที่ถืออาอาวุธนะฮะไม่ว่าจะเป็นค้อนหรืออะไรก็แล้วแต่นะฮะ
อืม
ผมว่าไม่สุภาพนะครับ ฝั่งผมก็ไม่ไม่ได้น้อยหน้านะฮะฝั่งผมก็มีเหมือนกันนะฮะ
จัดไป
ผมฝากถึงนะครับอ่าแจ๊ส จี เค นะฮะที่เร็วสุดตอนนี้นะครับต่อไปคุณจะไม่เหงาแน่นอนครับ ฝากฝากด้วยนะฮะเพราะว่าอะไรนะมีปากก็พูดไปน้ำลายไม่ได้ซื้อครับผมฝากเลยครับผมแล้วเจอกัน Honda Day สามครับผม
ฝากด้วยฝากด้วย
โอ้ทำรถแทบตายแพ้น้ำลายนิดเดียวเอง
กันนอก
ผมอยากให้ภูลบอกน้องๆที่เอ่อมีรถติดตามภูลอยู่เป็นแฟนคลับอยากมีบีโออยากจะทำ
สนใจ อยากทำรถสไตล์นี้
อะไร อ่า
อ่า
ว่าจะติดต่อภูลได้ยังไงและอู่อยู่ที่ไหนยังไงเออ
อืม
สำหรับช่องทางการติดต่อผมก็ ที่ที่ ติดต่อง่ายสุดก็คือทาง Facebook ครับผมอ่า Facebook อู่ตะพูนหรือว่าภูลสันยิ้มเป็นสุขก็ได้ครับครับหรือจะติดต่อที่เบอร์โทรก็ได้ครับศูนย์ แปด เก้า สอง ศูนย์ สี่ สาม แปด หก หกครับผมนี่เบอร์ตรงผมเลยที่ตั้งก็อยู่แถวเพิ่มสินนะครับเพิ่มสินสิบหกครับผมหรือวัชรพลก็ได้ครับ
โอเคครับ
ฝากด้วยครับน้องผมภูลพุกลาวครับผม
ครับผมครับสวัสดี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 ครับ
เราตีครับผม